สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม Taka Toraa Channel กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม แหมสืบเนื่องมาจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกไว้ใช่ไหมว่าแบบรีวิวกาโร่เพื่อ ต้อนรับการกลับมาของกาโร่ภาคใหม่นะครับผม แล้วคลิปนี้เนี่ยผมก็เลย โอเค run ยาวไปเลยดีกว่าเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมมี action figure จาก กาโร่เนี่ยหลายตัวนะครับผมก็ที่ผมบอกแล้วว่าผมมีเกือบครบอะ ก็คือพวก ตัว ที่เป็นตัวแบบนี้ที่ตัวไม่ใหญ่อะมีน่าจะขาดไปอยู่แค่ประมาณ 2-3 ตัวได้ครับ แล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยรีวิวกาโร่ไปแล้วใช่ไหม มาคลิปนี้ก็ต้องรีวิวเพื่อนรักของเขานี่ก็คือ เซโร่นะครับผมนี่ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่เลยนะครับผม เซโร่เนี่ยประวัติและเรื่องราวคร่าวๆของเขาเนี่ยตัวเขาก็คือ ซูซูมูระเรนะครับผม ซึ่งเขาเนี่ยเป็นอัศวินมาไคที่ มียศรองลงมาจากกาโร่นะครับผม แต่ความเก่งอ่ะ คือด้วยฝีมือของตัวเรเองอ่ะคือเขาเนี่ยเก่งพอๆกับโคกะเลยนะครับโคกะก็คือกาโร่นะ ก็คือ เทียบชั้นกันได้อ่ะ ก็คือเขาปรากฏตัวมาครั้งแรกเนี่ยในกาโร่ภาคแรกนะครับผมมาในฐานะ เขาเรียกไงอ่ะ จะว่าเป็นศัตรูก็ได้เพราะเหมือนกับว่าตัวเซโร่เองเนี่ยเขาเข้าใจผิดว่ากาโร่เนี่ยคือคนที่ฆ่าผู้มีพระคุณฆ่าบุพการีของเขาครับแล้วก็ฆ่าคนรักของเขาด้วย ก็ เหมือนกับว่าเขาก็อยากจะแก้แค้นนะครับผมเขาก็ตามล่าพระเอกก็คือโคกะจนเจอนะครับแล้วก็โผล่มาเนี่ย โผล่มาก็คือเหมือนกับว่า มากวนประสาทพระเอกอะมายั่วโมโหมาอะไรอย่างเงี้ยให้พระเอกอะอยากจะสู้ด้วยอะแล้วเขาก็สู้ด้วย ก็คือเหมือนกับว่าสู้กันเนี่ยเอาจริงเอาจังนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าแบบ ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเลยสักครั้งหนึ่งนะครับผมแต่พอมาตอนหลังเนี่ย เรื่องราวก็เปิดเผยนะครับว่าคนที่ฆ่า บุพการีของเขากับคนรักของเขาเนี่ยเป็น บาราโก้นะครับบาราโก้ก็คืออัศวินทมิฬคิบะนะครับเขาก็เลย ต้องร่วมมือกับโคกะนะครับผมแล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ย จากศัตรูเนี่ยก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน นะครับผม ก็แบบว่า คือเป็นแบบเพื่อนรักกันสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันหลายครั้งมากอะแล้วแบบผมต้องขอชมเชยนะแบบ ผู้กำกับฉากแอคชั่นน่ะคุณริวคาเนดะใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะคือเขาแบบ ออกแบบฉากแอคชั่นได้ดีมากอ่ะแล้วก็เหมือนกับสู้กันอะไรกันเงี้ย tag team สู้กันขี่ม้าแล้วสู้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเท่ โอเคนะครับผมแล้วก็หลังจากเนี้ย ในเนื้อเรื่องภาค4ใช่ป่ะที่โคกะหายไปอ่ะ ตัวของเรเองเนี่ยก็เป็นคนที่ ช่วยเลี้ยงดูไลกะด้วยนะครับเลี้ยงดูรวมทั้ง สอนการต่อสู้ให้ไลกะนะครับเพราะว่าไลกะเนี่ยคือผู้สืบทอด GARO ใช่ป่ะล่ะ ก็จะสังเกตได้ว่าไลกะเนี่ยมีวิธีการต่อสู้แบบ นิโตริวเคนนะครับผมหรือการใช้ดาบสองมือ ก็คือ GARO อ่ะมีดาบอันเดียวถูกไหมแต่เหมือนกับว่านิโตริวเคนน่ะคือการใช้ดาบสองมือคือ ใช้ฝักดาบเป็นอาวุธและก็ใช้ดาบไปด้วยกันเลยนะครับก็คือจับ ทั้งฝักดาบทั้งดาบอ่ะ นั่นแหละครับเรื่องราวคร่าวๆของ ตัวอัศวินเขี้ยวเงินเซโร่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม มาเข้าสู่การรีวิวกันดีกว่า เช่นเคยครับให้ดูกล่องก่อน นี่ จับเซโร่ลงไปก่อนนี่ปึ๊บตัวนี้ยืนได้มั่นคงเลยนะเพราะว่าดาบถ่วงเอาไว้ นี่ครับข้างบน เซโร่แบบนี้เลยเห็นไหม Equip and Prop นะครับ Equip and Prop Zero and SILVA นะครับ SILVA ก็คือ จี้ห้อยคอนะครับที่เป็นคู่หูของเขานะนี่ กล่องก็จะมาในแบบWindow Box แบบนี้นะนี่ท่อนข้างล่าง นี่เห็นเป็นหน้าซีโร่ด้วยนี่เห็นไหม อาจจะไม่ชัดไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู figure กัน ข้างหลัง นี่ครับผมนี่เห็นไหม prop ก็คือมาโดกุซิลวานะครับ แล้วตัวนี้จะถอดประกอบชิ้นส่วนได้ให้เป็นตอนที่ยังไม่อัญเชิญเกาะนะครับก็คือซูซูมาระเรนะครับผม เดี๋ยว ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ อย่างว่าละกล่องจะมาในโทนมืดๆหน่อยตัวนี้ นะครับ นี่ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้จะใช้ดาบคู่นะนี่เห็นไหม แล้วก็จะมีฝักมาให้ด้วยอ่ะโอเคมาดูรีวิวกันเลยดีกว่า นี่นะครับผมเดี๋ยวขอจัดกล้องแป๊บนึง นี่ครับ เซโร่ของเรานะครับโอเคขออนุญาตเอาดาบออกก่อน เราจะให้ดู detail แต่ละอย่างกันไปว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ ดาบจะมาในลักษณะแบบนี้เลย นะ เป็นสีเงินแล้วก็ด้ามเป็นสีฟ้านะครับเป็นคู่สีของเขา สัญลักษณ์ประจำตัวของเขาก็จะเป็นขีดแบบนี้นะครับขีดเดียว และที่สำคัญเป็น die-cast นี่ หนักนะครับ แต่ตรงด้ามนี่จะเป็นพลาสติกนะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็สามารถเอามาต่อกันได้ ต่อกันในเรื่องเนี่ยเขาจะเอามาต่อกันแล้วเหมือนกับใช้เป็น ดาบขว้างอะไรประมาณนี้ครับหรือไม่ก็ดาบสองปลายอ่ะ แต่มันจะหนักนะ โอเค มาดู detail ในส่วนของเซโร่กันดีกว่านี่เห็นไหม สวยงามนะมาในลักษณะเป็นเกาะสีเงินนะครับเพราะพระเอกเป็นสีทองใช่ป่ะล่ะพระรองก็ต้องเป็นสีเงินนี่ figure เนี่ยปั้นมาในสไตล์ SIC นะครับผม โดยลุงบันของเรานั่นเอง แล้วก็ปากสามารถอ้าได้แบบนี้ นี่ นะ นี่เข้าไป สีหน้าชัดๆนะครับ กล้องมืดหน่อยต้องขออภัยนะครับ สัญลักษณ์ประจำตระกูล ตรงกลางหน้าอกนี่ก็ทำจาก clear part นะ ขาอะไรต่างๆตรงนี้จะเป็นสีถลอกบ้างนะครับเพราะว่าเกิดจากการซ่อมแซมของผมเองนะครับเพราะว่า ยังไงอะตรงหัวเข่าตรงเนี้ยมันหักหรือยังไงนี่แหละแล้วผมก็ถอดมาทั้งขาเอากาวตาช้างต่อแต่เหมือนกับว่าแบบผมทำกาวผมปิดฝากาวไม่ดีกาวมันเลยหยดลงตรงนี้ผมก็เลยแบบทำการใช้น้ำยาล้างแช่น้ำยาล้างเล็บนะครับ กาวมันออกไปก็จริงแต่มันก็ว่าสีมันก็ต้องลอกออกไปด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะส่งเขาทำสีใหม่นะ นี่เท้า ขาเป็นอย่างนี้นี่ เช่นเคยครับ รายละเอียดยุบยับแต่ว่าเป็นอะไรที่มากแต่ไม่รุงรังเลยนะครับ มากแต่น้อยอ่ะอย่างอื่นเขาน้อยแต่มากใช่ป่ะล่ะ เนี่ย การขยับของตัวเนี้ยมันก็จะค่อนข้าง smooth หน่อย นี่นะครับ มาต่อมาเราดู detail และจุดดู detail ไปแล้วเรามาดูจุดขยับกันดีกว่า หัวนะครับหมุนได้รอบแบบนี้เลย นี่นะครับ ส่วนคอกับส่วนหัวเนี่ยทำแยกชิ้นกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค แล้วก็ส่วนแขนก็หมุนได้นะครับ หมุนได้แต่มันจะหมุนไม่ได้รอบหน่อยเพราะว่ามันติดเกาะนี่ ส่วนเกาะเนี่ยไหนๆก็หลุดมาแล้ว มันเป็นยางนะครับยางอ่อนนุ่มเป็น PVC อ่อนนุ่มอย่างนี้ส่วนเกาะตรงนี้ก็เป็นเกาะลำตัวนั้นก็เป็น PVC อ่อนนุ่มเหมือนกันนะครับเพื่อที่ว่าง่ายต่อการ ถอดประกอบนะครับเพราะว่ามันจะถอดประกอบร่างเป็นคนได้นะ โอเคใส่เข้าไปสองข้างเหมือนกันนะครับ ตรงข้อศอกไม่ใช่ตรงต้นแขนหมุนได้รอบนะครับผม นี่ ข้อศอกเป็น single joint ขยับขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ แต่ขยับไป ขยับไปขึ้นไปข้างหลังไม่ได้เพราะว่ามันติดตรงนี้นะ ข้อมือ หมุนได้รอบนะครับนี่แล้วก็ถอดเปลี่ยนได้ ในชุดเนี่ยเขาก็จะมีมือมาให้หลายแบบนะครับเป็นมือกลางแบบนี้ก็มีนะ นะโอเคเป็นมือกลางแบบนี้มาให้ จะมีมือแบบใส่เกราะมาให้เนี่ย เดี๋ยวนะ1 2 3คู่นะครับแล้วก็เป็นมือกำอีกคู่หนึ่งแต่ว่าผมเก็บไว้ในถาดแพ็คนะ แล้วก็จะเป็นมือร่างคนมาให้อีก2คู่นะครับเป็นมือกำกับมือจับดาบนะครับ โอเค ส่วนขา นี่ก็คือยกขึ้นมาสูงแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ข้อศอกเป็นหัวเข่าเป็น double joint นะครับยกลงมาได้ประมาณนี้ ข้อเท้า จับหมุนทิศทางได้แบบนี้นะครับไว้สำหรับยืน action ต่างๆนะครับ นี่ ตัวรองเท้าเป็นอย่างนี้เห็นไหม โอเคนะครับผม แล้วก็ตรงต้นขาด้านบนก็หมุนได้นิดหน่อยนะ แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาเราก็จะมาถอดประกอบเป็น ร่างคนให้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับจะไม่ถอดยากเหมือน GARO นะโอเค ผมขออนุญาตนะถอดต้นแขนนี้ก่อนแล้วกันจะได้ถอดเกาะไหล่ก่อนจะได้ถอดส่วนอื่นๆง่ายๆนะครับ ถอด ชิ้นส่วนคอลงมา ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยตอนเด็กๆเล่นด้วยประจำ ตรงบอลจอยตรงนี้มันก็เลยหักไปผมก็เลยทำการ ซ่อมแซมขึ้นใหม่นะครับโดยการฝังเป็นหัวน็อตลงไปแล้วก็พอกด้วยอีพ็อกซี่แบบนี้นะ แต่ไม่ได้ทำสี อย่างว่าแหละเพราะว่าถอดเข้าออกบ่อยๆสีมันก็ถลอกอยู่ดีผมเลยไม่ทำดีกว่า นะ โอเค ต่อมายังไงดีโอเคเกาะอันนี้นะครับมันจะทำแยกเป็น2ชิ้นนะ ถอดออกมาได้แบบนี้เลยนี่อันนี้คือเกาะข้างหลัง แล้วก็เกาะข้างหน้านะครับผม เกาะข้างหน้ามาดึงออกมาอย่างนี้ไม่ต้องกลัวหักนะเพราะว่ามันเป็น PVC อ่อนนุ่ม นี่เห็นไหมทำเป็นรายละเอียดข้างในเป็นชุด มีของ SILVA ด้วยเป็นไง นี่ โอเค ให้ดู detail คร่าวๆว่าเขาคล้อง SILVA นะครับผมแต่ ในชุดเนี่ยเขาก็แถม SILVA มาให้ด้วยเดี๋ยวผมให้ดู นี่ โอเคอันเนี้ย มันไม่ได้หักหรือมันไม่ได้อะไรครับแต่กาวมันเสื่อม และผมก็ไม่ติดเข้าไปด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่าถอดมาอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงขาออกเนี่ยมันถอดประกอบง่ายดี โอเค ดึงออกมานี่ก็จะเหมือนกับตัว GARO นะครับผม ก็ใส่กลับเข้าไป ปึ๊บนี่โอเคอันนี้พักไว้ก่อนลำตัว นะครับ จากนั้นเนี่ยโอเคเอาขาของซูซูมูระ เรเนี่ยใส่เข้าไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี้ก่อนโอเคให้ดูว่าใส่ได้หรือเปล่า โอเค อยู่ประมาณนี้ แล้วก็นี่นะครับใส่เข้าไป โอเคใส่ได้แล้วจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ โอเคนี่ได้มาแบบนี้แล้วใช่ไหม จากนั้นเนี่ย ก็เอาเสื้อโค้ทมาใส่ให้เขานะครับ นี่ เสื้อโค้ทใส่เข้าไปอย่างนี้เลยปุ๊บ แขนใส่เข้าไปสองข้าง และไฮไลท์ของเรานะครับ หัวของซูซูมูระเรนะครับผม นำแสดงโดยคุณเรฟูจิตะนะครับ ซึ่งส่วนหัวของ figure เนี่ยทำออกมาได้แบบ สมจริงมากๆเลยนะครับทำได้เหมือนกับคุณเรฟูจิตะในสมัยนั้นเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยเพื่อนๆผมเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยผมมาหน้าคล้ายๆคุณเรฟูจิตะนะครับ ผมก็ดูแล้วแบบ ก็ไม่ขนาดนั้นอะเขาหล่อกว่าผมเยอะนะ อาจจะเป็นเพราะว่าความใจดีความยิ้มแย้มแจ่มใสของผมแล้วมั้งเพื่อนก็เลยหาว่าคล้าย และที่สำคัญเนี่ย ผมก็ทรงเดียวกันนะครับผม โอเคก็ว่าไปนั่นอย่าไปจดไปจำเลย โอเค ลืมๆมาซะที่ผมพูดเมื่อกี้ โอเค ใส่เข้าไปปุ๊บ งอเป็นง่าย เรียบร้อยครับผม นี่ เอาให้ดู นะครับ เป็นอย่างนี้ คือซูซูมูระเรเนี่ย ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายชุดดำนะครับผม แต่ว่าสีหน้าท่าทางของเขาเนี่ยจะผิดไปจากชุดที่เขาใส่เลยนะ เพราะเหมือนกับว่าชุดดำดูน่าเกรงขามก็จริงใช่ปะแต่เขามีหน้าตาที่ยิ้มแย้มราวกับดอกไม้เบ่งบานนะครับผม แล้วก็นี่เห็นไหม เสื้อข้างหลังเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าอะไรล่ะเขาเนี่ยจะฝันร้ายอยู่บ่อยๆนะครับ คนรักของเขาเนี่ยก็เลย ทำเป็นเหมือนกับ Dream Catcher อ่ะคุณผู้ชมนึกออกใช่ปะที่มันเป็นเครื่องรางดักฝันน่ะทำให้ แล้วเหมือนกับว่าพอแฟนของ คนรักของเขาตายเนี่ย เขาก็ได้นำเอาไอ้ Dream Catcher ไอ้สัญลักษณ์แบบที่แฟนทำให้เนี่ย มาเป็นสัญลักษณ์ให้ตัวเองนะครับ โดยการเนี่ยทำเป็น สัญลักษณ์บนเสื้อของเขานะ แบบนี้ นี่ detail งามนะ ไม่ได้ดำล้วนนะ คือดำล้วนนะแต่เหมือนกับว่า detail มันก็งามอ่ะ โอเค ต่อมานะครับผม โคกะมีดาบใช่ปะเลก็มีดาบ นี่ไง ของเขาจะเป็นดาบคู่เลย เป็นดาบจินโลเคนนะครับผม ซึ่งก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ ว่า พออัญเชิญเกาะแล้วเนี่ย ดาบเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงก็คือรูปแบบนี้นะครับผม ดาบคู่ก็เปลี่ยนคู่เลยนะ แล้วก็นี่ดึงออกมาได้แบบนี้ เห็นไหมนี่ ทำรายละเอียดออกมาได้ดีนะ ปึ๊บนี่ดึงได้2อันเลย นะครับผม แล้วก็ไฮไลท์ของเล่นชุดนี้เลยนะครับ Equip and Prop ใช่ปะอ่ะให้ดู Equip ไปแล้วให้ดู Prop บ้างนี่ มาโดกุ SILVA นะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกอะ่ะ ผมแกะจริงผมเล่นจริงแล้วก็หลายปีมาแล้วนะครับผมเนี่ยได้ทำการเอาจี้มาห้อยคอนะครับ แบบเดียวกับที่เรทำในเรื่องเลยนะครับ ก็คือมาโดกุ SILVA เนี่ย บทบาทก็จะเป็นคล้ายๆซารูบ้าครับแต่เป็นของเรนะครับก็คือ ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นจี้ห้อยคอคล้ายๆผู้หญิงใส่หน้ากากหมาป่านะครับผมก็ ให้เสียงพากย์โดยคุณโอริคาสะไอนะครับผมคุณโอริคาสะไอเนี่ยคนที่ดูอนิเมะ เยอะๆเนี่ยก็จะคุ้นเสียงเขาเป็นอย่างดีนะครับผม ก็ยกตัวอย่างผลงานที่ดังๆอ่ะเขาพากย์เป็นควอเตอร์นะครับในเรื่องกันดั้มวิงนะครับคนที่ขับกันดั้มเซล็อกอ่ะ แล้วก็ ผลงานขบวนการ5สีเนี่ยก็พากย์เป็นลัคคิโร่นะครับจำได้ไหมลัคคิโร่อ่ะ แล้วก็มันจะมีตอนที่ว่าลัคคิโร่เนี่ยปลอมตัวเป็นคนน่ะ คุณโอริคาสะไอก็ไปรับบทเป็นร่างคนของลัคคิโร่ด้วยเนี่ยแหละครับ มา detail อย่างนี้สวยนะนี่ลายเส้นของอาจารย์เคตะอามามิยะนะครับ นี่ วัสดุเนี่ยทำจาก die-cast ทั้งอันเลยนะ ข้างหลังมันอย่างนี้เพราะว่ามันเป็น เหล็ก3ชิ้นมาต่อกันนะครับเป็นเหล็ก die-cast โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม เอาละครับแต่ก่อนที่จะปิดคลิปกันไปเนี่ยผมขออนุญาตแล้วกันทำการถอดประกอบร่างนะครับ จากซูซูมูระเรเนี่ยให้เป็นเซโร่ดีกว่า มา อัญเชิญชุดเกราะเลย ปึ๊บนี่เอาดาบออกมาสองข้าง นี่นะ ออกมา แล้วก็ นี่ถอด ถอดออกมาให้อยู่ในลักษณะนี้เหมือนเดิมนะครับผม จากนั้นโอเคใส่ขาก่อน นี่ ครับก็จะได้แบบนี้นะ แล้วก็ โอเคถอดท่อนบนปึ๊บ ใส่เกาะเอว เกาะเอวโอเคเดี๋ยวอันนี้พักไว้ก่อนเพราะว่ามันจะต้องทำการสวมเกราะข้างบน นี่เอาเป็น แบบนี้ ปึ๊บ ใส่เข้ามาตรงนี้หมับเข้าให้ แล้วก็เอาเกาะข้างบนประกบเข้าไป นี่ แบบนี้ก็จะได้แบบนี้โอเค แล้วก็ทำการ เห็นตรงนี้ไหมเอาสอดเข้าไปตรง เกาะบ่าเกาะลำตัวท่อนล่างนะครับ ไม่ใช่เกาะบ่าลำตัวท่อนล่างผมพูดผิด โอเคอยู่แล้ว โอเคใส่หัวเดี๋ยวหัวไว้ที่หลังดีกว่า เอาเป็นแขนก็แล้วกัน แขนโอเคถูกข้าง ปึ๊บนี่ อีกข้างนึง เอาบาใส่เข้าไป แล้วก็ หัว แล้วก็ถือดาบสักหน่อย นี่ ตรงมือเนี่ยเป็น PVC อ่อนๆนะยัดเข้าไปได้เลย นี่ แต่ว่าตัวเนี้ยจะ ดาบจะหนักหน่อยจะไม่เหมือนรุ่นที่ทำออกมาทีหลังนะรุ่นที่เอาทำออกมาทีหลังเนี่ยดาบจะเป็นพลาสติก จะถือง่ายนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่หนัก โอเค นี่ นะครับ แค่ได้ยินชื่อยศกาโลก็เซ็งแล้ว นี่ลักษณะอย่างนี้ โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม เอาละครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Equip and Prop ชุดที่3 Zero และ Silva กล่องนี้นะครับผมแหมก็ยังคงอยู่กับการรีวิวของเล่นของสะสมจากกาโร่อีกเช่นเคยนะครับอย่างว่าแหละกาโร่เนี่ยเป็นซีรีส์โทคุอีกตระกูลหนึ่งที่ผมเนี่ยค่อนข้างแบบชื่นชอบมากเลยติดตามมาตั้งแต่ภาคแรกเลยอ่ะแล้วก็อย่างว่าแหละเอามารีวิวเพราะรับกระแสภาคใหม่ที่กำลังฉายอยู่ณขณะนี้นะครับคือแบบว่าใจก็แอบหวังลึกๆนะว่าอยากให้เขาทำไอ้เกาะเหล็กไหลที่มันออกมาในภาคใหม่เนี่ยออกมาเป็น สินค้าเหมือนกันนะครับแต่ก็คงได้แค่หวังอะเพราะว่ากระแสเนี่ยเงียบเหลือเกินนะครับแล้วเหมือนกับว่าตัว figure เนี่ยเขาไม่ได้ผลิตมาเลยตั้งแต่ ภาค โกสตอมใช่ไหมประมาณนั้นนะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าหากว่าใครชื่นชอบ GARO หรือชื่นชอบสไตล์การรีวิวและการเล่าเรื่องของโทล่าเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เสียงปรบมือคือกำลังใจ พวงมาลัยคือค่ารถกลับบ้านอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ โทล่าก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับ เอาไว้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม